เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีเวนต์ใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global นะฮะหรือว่าเข้ามาแล้วเนี่ยแหละนะซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะมาถึงนะครับกับตู้ใหม่ด้วยนะฮะในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้แล้วจะมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับผมที่จะเข้ามาคั่นระหว่างเรากับการฉลองครบรอบ 6 ปีของเกมนะครับในวันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยจะมีตู้ดักอะไรมานะครับจะมีอีเวนต์อะไรให้เราทำบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็มีพวก Login Special Mission อันนี้ก็ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับผมอย่างถัดมานี้น่าสนใจนะครับนั่นก็คือ Six Anniversary นะครับผม Ultimate Countdown Mission อันนี้ก็จะให้เราสะสมตั๋วครบรอบ 6 ปีนะครับน่าจะได้ถึง 66 ใบซึ่งตั๋วนี้นะครับผมหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันเป็นตู้อะไรนะครับตู้การันตีหรือไม่นะครับผมคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับผมแต่เดี๋ยวจะเป็นตู้แบบไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ อย่างถัดมา training คูณ2โหนี้รอคอยมากๆทุยใครไปสน Dragon Stone on sale นะครับผมอันนี้ลดโคตรน้อยนะครับ32 Dragon Stone ลดครั้งเดียวนะครับแล้วก็91 Dragon Stone 3ครั้ง12 Dragon Stone อีก1ครั้ง ลดโคตรน้อยนะครับผมตู้ Dokkan Fest ใหม่นะครับผมกับGoten and Trunks นะครับแล้วก็มีคูริลินตัวใหม่มาด้วยนะครับเป็นตัวข้างตู้เก่งมากๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูความสามารถกันนะครับตู้ Gifted Warrior นะครับผมก็อาจจะสำหรับคนที่อยากได้2ตัวนี้นะครับผมซึ่ง2ตัวนี้มันเก่งมากนะครับเบจิต้านี้ไปจนสุดทางแล้วนะครับก็เป็นตัวที่พอได้นะครับแต่เอาจริงๆไม่ได้จะมีอะไรให้ใช้มากมายนะครับแต่กับการ2ตัวนี้ถือว่าเป็น2ตัวละครที่ดีมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆเลยเนี่ยถ้ายังเปิดหาตัวนี้ไม่ได้อยากได้ตัวนี้เปิด30 เม็ดลุ้น LR ก่อนแล้วแต่ละกันนะครับผมอันนี้ก็ว่ากันไปนะแต่ผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนตู้30 เม็ดเท่าไหร่แต่ก็ต้องบอกว่า2ตัวนี้มันเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูความสามารถกันนะฮะ มีด่าน Dokkan ใหม่กันแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ EC Area โอ้เป็น Extreme C Battle นะครับผมอันนี้ได้เพชรด้วยนะ <laughs> ก็ได้ทันทีเลยตู้เข้ามาใช่ไหมมันไม่ใช่ EC Area มันเป็น Extreme C Battle นะฮะก็ได้ECA 3 หน่อนี้นะครับผม3หน่อ Movie นะฮะซึ่งเก่งหมดเลยทั้ง3ตัวนะครับผม Virtual Dokkan Ultimate Clash นะครับอันนี้32ก็ไม่อะไรนะครับด่าน Story วนกลับมาใหม่นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ไม่มีด่านลาดิสมาด้วยก็ไม่แน่ใจว่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่ ฉลองครบรอบ 6 ปีจะมีศึกชิงเจ้าหรือเปล่านะครับปกติก่อนอีเวนต์ใหญ่นะครับชอบมีศึกชิงเจ้ามาให้เราเล่นทุกทีนะฮะมี EC Area Radish นะครับผมแล้วก็ ECA โกเทง3นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ตู้ Use ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่นะครับ ตู้ Use 2ตัวนี้ยังไม่ได้ EZA นะครับ แต่ว่า Awaken มาก็เก่งพอสมควรแล้วนะครับ ถ้า EZA ก็อาจจะ Beyond ขึ้นนะครับผมแล้วก็ตู้ตั๋ว EZA สำหรับคนที่ไม่มีโกเทงแต่ผมก็ว่าใครกันอาจจะมีนะด่านเปิดทุกวันนะครับผมด่าน XMC Battle อ่าฮะก็ไม่ได้มีอะไรมาก Chain Battle เจอทรังนะครับผมอันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไว้เรามาเล่นกันนะครับผมคร่าวๆน่าจะใช้ตัวร้ายจะใช้โบลี่มะตัวดีนี่ใช้อะไรนะ บาดักเหรอหรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะโอเค ด่าน story ที่วนกลับมาอีกนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนอกจากให้เก็บปูนะฮะด่านพวกนี้เก็บปูทั้งนั้นเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจ Unknown Battle นี่มีปูหรือเปล่านะครับใครขาดแคลนปูก็ไปฟาร์มกันได้นะครับผม Weekend Summon นะครับก็จะมาให้เราในช่วงวันที่13เดือน6นะครับถึงวันที่2เดือน7เลยนะครับยาวๆไปหลายสัปดาห์นะครับก่อนเข้าสู่6ปีนะครับก็มี LR ให้เราลุ้นกันนะครับผมอย่างอื่นก็เป็น mission นะครับ login ไม่มีอะไรมากส่วนตัว อันนี้นะครับผมก็น่าจะเอามาทำมาเพื่อจูงใจนะครับให้ ชาวบ้านชาวช่องชาว global เนี่ย พยายามเข้ามาเล่นเกมนี้ก่อนนะครับเพราะหนึ่งในนั้นมันจะมี mission ให้เรา login 25 วันรวมทั้งหมดด้วยนะครับก็มันมีหลายคนไงที่ชอบแบบว่าขาด login แล้วก็ไม่เล่นก่อนเลยในช่วง6เดือน6นะครับก่อนที่จะเข้าเดือน7นะฉลองเดือน7นะครับผมเดือน6นี้ก็จะหยุดเล่นไปเลยแล้วก็จะเอา Return Campaign เพื่อจะได้เพชรเท่าไหร่30 40 50 เม็ดผมก็ไม่เคยหยุดไปนะก็เลยจำไม่ได้นะแต่ว่าก็มีหลายคนที่ใช้สูตรนี้นะครับเพื่อจะได้เพชรจำนวนมากก่อนที่จะเข้าสู่ฉลองครบรอบ6ปีนั่นเองหรือฉลองครบรอบปีอะไรก็แล้วแต่ปีนี้นะครับเขาก็เลยทำอันนี้มานะครับผมซึ่งตู้นี้นะครับมันก็ไม่ใช่ตู้ที่เป็นตู้ของ การันตี LR นะครับผมมันจะเป็นตู้นี้นะครับผมเพราะว่ามันคือตั๋ว6 anniversary นะครับไม่ใช่ 66 นะครับผมไม่ใช่66ถ้าเป็น66มันก็จะเป็นตู้การันตีแต่ถ้าเป็นตู้6ปีเฉยๆมันก็จะเป็นตู้นี้นะครับต่อให้คุณได้66ใบคุณก็เอามาเปิด ได้พวกนี้อยู่ดีนะครับผมซึ่งก็นะพูดตรงๆเลยนะตู้เหี้ย จริงๆมันก็ บูนี่เก่งนะครับผม ท่านวิสเก่งวาโดสเก่งนะครับผมอันนี้ก็เก่งนี่ก็เก่งนะครับนี่ก็ EZA แล้วก็เก่งนะครับนอกนั้นก็นี่ดีมากๆนะครับผมแต่ก็มันก็เป็นตู้ที่สำหรับแบบหาได้ทั่วๆไปนะครับผมมันก็ ถือว่าเอาจริงๆนะเป็นผมว่า ถ้าเกิดว่าผมขี้เกียจเล่นจริงผมว่าขาด login เอา Return Campaign ได้เพชรฟรีเหมือนกันนะไม่ต้องเล่นด้วย <laughs> ได้เพชรด้วยนะครับมันก็ไม่ค่อยได้จูงใจเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะส่วนตู้ใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นนี้ไม่มีข้อมูล global หลุดมานะครับหลุดแบบทั้งยวงเลยมีสูตรคำนวณ link level skill สูตร chain battle นะครับผมมีนู่นมีนี่หลุดมาเยอะมากนะก็ต้อนรับโปรดิวเซอร์คนใหม่น้องโคโต้ของเรานะครับผมตู้ก็มาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมมีโกจิต้า4มาด้วยนะครับมาแทนฟรีเซอร์เหลืองนะครับผมที่เดิมอยู่ในตู้นี้นะฮะซึ่งก็ค่อนข้างจะหลอนพอสมควรนะครับผมส่วน ถามว่าควรจะเปิดไหมคำตอบก็คือควรนะครับควรทุกคนเลยนะครับเพราะว่ามันมี step อยู่นะครับได้570นะครับผม แล้วก็การันตี1 SSR นะครับการันตีไอตัว หน้าตู้นะครับ Dokkan Festival ผมคิดว่านะน่าจะไม่ใช่คูริลินนะหรือท่านรวมหน้าตู้เป็นคูริลินด้วยก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวถ้าไม่งั้นก็1ใน 7 ก็ไปลุ้นเอาละกันนะครับผมซึ่งในนี้เอาจริงก็ดีหมดนะสำหรับผมผมว่ามันโอเคหมดยกเว้นโกเทงเขียว3นะครับบูนี่ยังมีประโยชน์สำหรับคนไม่มีนะเพราะว่า ทีมบูเนี่ยมันมีน้อยนะครับผมตัว1ตัวมันก็สำคัญมากแล้วแล้วตัวนี้มันก็เป็น Dokkan Fest มันก็เล่นได้นะครับในอนาคตถ้ามันได้ EZA มันก็คงโคตรดีนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็ดีหมดนะครับก็เป็นตัวชั้นนำแนวหน้าโดยเฉพาะโกจิต้าหลายคนนี่คงอยากได้โกจิต้ามากกว่าเจ้า สองหน่อนี้ด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งหลังจากที่เปิดครบแล้วมันก็จะเป็น50เม็ดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้เปิดเอาการันตีนะครับผมใครที่ คิดว่าจะเดาเพชรอะไรไว้ก็ผมว่าเปิด ขัดดวงเล่นซะหน่อยนึงนะครับก็ไม่เสียหายนะฮะซึ่งตอนนี้ก็จะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วในอีกไม่นานนะครับผมในนี้ก็จะเห็นในเวลาก็รู้ว่าผมทำคลิปในช่วงเวลาไหนนะครับก็มาแบบไม่กีดใจนะฮะอีกแค่2ชั่วโมงครึ่งก็มาแล้วพวก EZA ก็มาด้วยนะครับผมส่วนโกเทง3นี่อีก10วันนะครับสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าอาจจะเป็นวันไหนนะฮะส่วนตัวใหม่ความสามารถเป็นไงนะครับผม Pie Size Super Warrior นะครับผมนี่ สุดยอดนักรบจิ๋วนะครับ Super Saiyan Trunks Kid กับ Super Saiyan Goten นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะครับกับ Category Gifted Warrior นะครับผมเป็น Category ที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับตัวละครเยอะนะครับแต่ว่า มันมีความทับซ้อนอยู่ในระดับหนึ่งเลยทั้งตัวดีและตัวร้ายนะครับสามารถจัดทีมที่ มีซามาสุด้วยอ่ะมันซามาสุมันนำแบบตัวร้ายได้ด้วยเพราะงั้นมันเลยค่อนข้างที่จะแบบ pool มันค่อนข้างกว้างนะครับผมมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบถ้าเกิดมันมี mission ให้ทำว่าต้องใช้ Gifted Warrior เล่นเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะสามารถ adapt ทีมรวมๆกันได้นะครับผมมี6ปีด้วยนะเบจิต้า6ปีนะฮะนี่นะครับตัวโหดเลยซึ่งมันก็พอจัดทีมแบบประยุกต์เอาได้อยู่นะเบจิต้า Family เนี่ยนะเล่นได้อยู่นะครับหรือจะเป็นไฮบริดไซย่าก็ได้อยู่นะมันก็เลยเป็นทีมที่แบบไม่ค่อยเท่าไหร่คาเมมิห้าก็ดีนะครับเราได้ผู้นำใหม่แต่ว่าผู้นำ170 HP and Attack ซึ่งผมไม่ค่อยชอบผมชอบ Attack Defense 170 มากกว่านะครับผมแต่ก็โอเค ส่วนตัวมันเองนะครับ Raise Attack 1 turn มี Unit Super Attack Greatly Raise Attack เพิ่มพลังโจมตีเพื่อนอีก 30% 1 turn บอกเลยว่าพวกตัวละครพวกนี้เป็นแก๊งที่บวกพลังกันไปบวกพลังกันมาเยอะมากนะครับ ใช้ได้เมื่อมีทรังหรือโกเทนนะครับผมอยู่ใน turn เดียวกัน หรือว่ามีคูรินอยู่ในทีมนะครับผมก็บังคับคูรินหน้าแย่ <laughs> คูรินหน้าแย่ๆหน่อยนะสำหรับการใบนี้นะแปลกๆนิดนึงนะก็คนอื่น 2 ตัวนี้เขาคำเฮมีห้ามีขึ้นพลังนะครับมันจะได้เด่นไงเดี๋ยวคูริลินมาด้วยแบบมีขึ้นพลัง อันนี้ดูเหมือนไม่กล้านะครับ <laughs> ดูเหมือนแบบ <laughs> เพื่อนเพื่อนไม่ครบอะ <laughs> ไม่กล้าปล่อยพลังอะไรเงี้ยนะตลกตลกนิดนึงนะ Attack Defense 150%นะครับผมเมื่อยิงถ้าไม่ตายเพราะงั้นก็ไม่ใช่ตัวที่จะเหมาะยืนข้างหน้านะครับแต่โยนข้างหน้าก่อนนี้ defense ก็ไม่มีนะครับตัวแห้งๆเลย แต่มันก็มีนะครับ มีโอกาส great chance ในการที่จะได้ additional attack defense 50%และ great chance ที่จะได้อีก 50%นะครับ ซึ่งก็ 70%เลย เป็นสไตล์ของพวกโกเทงอ่ะเนาะแบบโกเทงคูด พวกอะไรพวกนี้ที่มันจะแบบ เก่งไม่เก่งก็ไม่แน่ใจอ่ะมันก็แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นบางตัวมันจะเป็น high chance อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้มันเป็น great chance ซึ่งโอกาสที่มันจะเก่งมากมันก็สูงนะครับผมโอกาสที่มันจะเก่งน้อยมันก็ต่ำลงมาหน่อยนึง โอเค มีคีย์บวก1ให้ แล้วก็ additional 10% attack defense 10%สูงสุดอีก 50%คือบวกโคตรเยอะ บวกก้อนนี้บวกก้อนนี้อีกรวมแบบ 300 4 5 600%รวมๆแล้วเท่าไหร่ รวมๆแล้วทั้งหมด 500% โคตรโหดอะ บวกเยอะมากอะคือบวก attack defense 500%นะครับ คือแบบไม่รู้ว่าไงนะ จะไปทางนึง500อะ <laughs> แล้วก็ จะได้แบบโอกาสในการหลบด้วยอีก 30%นะครับผม นะฮะ ซึ่งก็โอเค ได้คีย์6โอกาสหลบนะครับ อันนี้เป็น active skill นะครับผมหลบได้ ก็ดีใน Super Battle Road นะครับ เพราะว่าใช้ได้ในแค่ turn ที่ 3 นั่นเอง เมื่อใช้ทั้งหรือโกเทนนะครับ ที่อยู่ใน turn เดียวกัน ก็โอเคนะ เพราะว่ามันดีใน Super Battle Road นะครับ แต่ว่าด่านยาวๆ อย่าง โกคูอีเวนต์ GT อันใหม่ Edition นี้ก็คงอาจจะไม่ได้มีผลมาก เพราะตอนนี้มันสีเหลืองด้วย เจอสีม่วงคงลำบากหน่อย เอาไปหลบลิงแดง เออ เอาไปหลบลิงแดง <laughs> นะครับ เอาไปหลบลิงแดงได้นะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ แต่หน้าข้ามหน้าข้ามบรมเลยนะ <laughs> หน้าข้ามชิบเป่งเลยนะครับหนึ่งในตัวที่หน้าข้ามสุดๆนะฮะของปีนี้นะครับ ส่วนคุยลินนะครับผมเป็นผู้นำเซเวีย 120 นะครับผม Raise Defense 1 turn ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ sup เยอะมากนะครับผมตั้งต้น 120 นะครับ ไม่มีอะไรมาก super class line คี2 defense 30 นะครับ super class เลยนะ แล้วจะบวกเพิ่มอีกคี2 defense อีก 30 นะครับผม ส่วนตัวเองบวกอีก 120 ลด damage ที่ได้รับอีก 30 เมื่อมีเพื่อนทั้งหรือโกเทนอยู่ใน turn เดียวกันนะครับ คือบวกคี2 attack defense 60 อะโคตรเยอะ <laughs> เสร็จแล้วก็นะครับผมจะได้ damage reduction อีก 10%ให้เพื่อน super class นะครับ แล้วก็โอกาสตี cri เพิ่มอีก 10%เมื่อเจอกับบอสที่เป็น movie boss นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ ใช้ได้อยู่นะ Link Experience Fighter Solid Support Kamehameha Face Button นะครับ ลิงก์ที่จะได้ใช้เยอะ High Compatibility นะครับ Collage ก็อาจจะได้ใช้น้อยหน่อย Turtle School ก็อาจจะดีขึ้นนะในอนาคตนะหวังว่าอย่างนั้นนะ ส่วนตัวต่อมานะครับเป็นตัว EZA นะครับผมดีมากๆนะครับ Raise Attack Defense 6 turn นะครับผมบวก 30%นะ ซึ่ง เฮ้ย โอ้โหอันนี้มันเป็น Raise Attack Defense 50%เลยเหรอ นี่มัน Greatly Raise นะ ทำไมมันบวกเยอะขนาดนี้วะ มันเขียน raise attack defense นะ แต่มันเป็น greatly raise นะ6 turn โคตรโหดนะฮะ เออ ดีมาก ๆ เลยนะ มีปุ๋ยด้วยนะครับ ตัวนี้ใครที่ มีตัว SR นะครับ ก็มาฟาร์มปุ๋ยได้ นะครับผม Attack Defense บวก 100%นะครับ แล้วก็จะบวกอีก 100 เมื่อยิงไม้ตายนะครับ แล้วก็บวกโอกาส cri อีก 18%ลด damage ที่รับอีก 18%และเพื่อนจะบวกอีก Attack Defense อีก 18%นะครับ เมื่อมีทั้งหรือคุริลินหรือ Android 18 อยู่ในทีม มันคือแบบ คือมันเป็นทีมแบบ Gifted Warrior เนี่ย มันเป็นทีมที่เอาไว้รวมแบบพวกแก๊งแบบ Movie โบลี่ไบโอโบลี่อ่ะ เอาไว้ด้วยกันน่ะ เออ เนี่ย รวมคุริลิน รวมไอ้ ทั้งเทนอะไรอย่างเงี้ย จัดรวมๆกันไปอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้แบบออกไปนอกตัวอื่นมากนะครับผมก็ถ้าเกิดเปิดได้ก็มาเล่นทีมแบบรวมๆกันได้นะครับ หรือว่าเอาไอ้สองหน่อนี้ไปเล่นทีมไฮบริดก็ได้นะ หรือไปเล่นทีม Movie Hero ก็ได้อยู่นะ เออ มันเก่งอยู่แล้ว Raise Defense 6 turn เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าทรังนะครับ ตั้งต้น100เหมือนกัน Additional อีก100นะครับผม แล้วก็โอกาสตีคี18%ลด damage ละ18 เพื่อนบวกอีก 18 นะครับ เมื่อมีโกเทนหรือคุริลินหรือ Android 18 อยู่ในทีมนะครับ ซึ่งเอามายืนข้างกันแม่งบวกกันยับเยินนะครับ บวก <laughs> เท่าไหร่เนี่ย บวกกันโคตรเยอะนะครับ 336%นะครับผม คือเยอะมากนะครับ แล้วก็ defense นี่มันน้อยลงมาหน่อยหนึ่งแต่ก็คือแบบ คือผมว่า defense แบบ 200,000 กว่าดาวลุงอะนะ เพราะงั้นคือโคตรโหดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ หมายเลข 18 นะครับ ตีบวก Attack Defense อีก 6 turn นี้ 50%แล้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ตั้งต้น 100%นะครับ แล้วก็ได้อีก 100%เมื่อยิงไม้ตายคี18 ลด damage ที่รับ 18 เพื่อนอันนี้ซับเยอะนะครับคี3 Attack Defense อีก 30 นะครับ แต่ความจริงแล้วไอ้2หน่อมันไม่ต้องการ ลิงก์อะไรแล้วนะครับ มันไม่ต้องการคีอะไรโบนัสเพิ่มแล้วมันมีลิงก์ดีแล้วอ่ะ เออ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบอะไรมากเพราะว่า link skill ค่อนข้างแย่นะครับ Infinite Energy Shattering Limit มันเหมือนมันไม่ค่อยลิงก์อะไรกับพวกแก๊งนี้เลยนะอ๋อมี Shattering นะครับ ซึ่งก็โอเค นะครับ ไม่ใช่ตัวหน้าฟาร์มลิงก์เท่าไหร่นะสำหรับ 18 นะ เพราะว่าลิงก์ชนกันน้อยนะ มันนี่ Android Assault Twin Terror มันไม่ได้เข้าแก๊งพวกนี้เลยนะ Shocking Speed มีไหมไม่มีนะฮะ Battlefield Diva มีอยู่แล้ว Infinite Energy ไม่มีอยู่แล้ว มี Shattering อย่างเดียว กับคุริลินนี่ยิ่งไม่ลิงก์กันใหญ่เลยมั้งเออไม่มีเลยนะครับ ลิงก์ ของคุริลินไม่มี Shattering เลยนะ เป็น Face Battle แทน เพราะงั้นก็เริ่มแบบ ไม่ค่อยน่าฟาร์มหนัก โกเทง3นะครับผมก็โอเคนะ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ตี Massively ตีเท่าที่เราต้องการที่สุดเลยคือ 11 คีนะครับ Charging Ultra Boo Boo Volleyball นะครับผม Massively Raise Attack นะครับ แล้วก็ตีเข้าลูกสีอันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับ ที่เราต้องยิงให้ได้ คือเป้าหมายเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าท่าอื่นก็ไม่ได้แย่นะครับ ท่าอื่นก็ยังโอเคอยู่ ท่าใหญ่สุดก็โอเค Greatly Raise เหมือนกัน แต่ว่าท่านี้มัน Massively Raise ไง คือโคตรเยอะนะครับผม Attack Defense ตั้งต้นมา 150%แล้วก็ได้ Additional Attack 70 Defense 30 แล้วก็โอกาสหลบ 30 นะครับผมไป 7 turn นะครับ ก็เจ้าแห่งเกมสั้นสำหรับเทง3ไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถฟาร์มไม้ตายได้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะ ซึ่งก็มีคำนวณมานู่นนี่เยอะแยะนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะว่าก็เปิดเท่าที่โปรโมชั่นมันมีแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับการเปิดนะครับขอให้ได้ตัวอะไรที่ไม่ใช่เท้ง3เขียวนะครับโดยเฉพาะตัวผมเองนี่แหละ <laughs> ว้ายเลยไม่อยากได้เท้ง3เขียวบูเท้งก็ยัง โอ้ไม่เอาอะไอบูแดงกับไอเท้ง3เขียวนี่คือแบบขอเลย <laughs> อยากได้ขอให้ทุกคนไม่ได้เลยกันนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยล่ะก่อนไปนะครับผมจะได้เป็นการเสริมดวงให้ทุกคนนะฮะขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ